Are you a fan of Blackpink? I am. I'm a huge fan of Lisa.
สี่สาว Blackpink ค่ะ ตกนางงามเข้าดอมมาอีกแล้วนะคะ จริงๆค่ะ ก็ต้องบอกว่าพวกเธอนะคะ เดินหน้าค่ะ ตกผู้คนทุกสาขาอาชีพอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามาหนนี้ค่ะ ขอตกนางงามดูบ้างนะคะ และก็เป็นนางงามสัญชาติไทยอีกด้วยค่ะ เรียกว่านะคะ ถ้าตอบคำถามแบบนี้บนเวทีนะคะ คงจะต้องมงลงให้กับเธออย่างแน่นอนนะคะ ล่าสุดค่ะ ขณะที่อแมนด้า ออบดัมนะคะ ตัวแทนสาวไทยค่ะ ที่ไปประกวด Miss Universe นะคะ เธอก็กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ ก็มีแฟนๆนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ถามเธอนะคะว่ารู้จัก Blackpink หรือว่า Lisa หรือเปล่านะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอก็ตอบว่ารู้จักเดอะซีคะ และก็ตอบด้วยนะคะว่าเป็น huge fan of Lisa ค่ะ หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือนะคะ เป็นแฟนตัวยงของ ลิซ่า Blackpink นั่นเองค่ะ นาทีนี้นะคะ ต้องบอกว่าไม่มีใครนะคะ ไม่รู้จักสาวๆ Blackpink แล้วนะ แต่ว่าเธอบอกด้วยนะคะว่าเป็น big fan ของ ลิซ่าเลยหรือคะเนี่ย และตอบคำถามแบบนี้ค่ะ ก็เอาไปเลยนะคะ 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มไปเลยค่ะ มงลงไปเลยนะคะ แหม ถ้าลิซ่ารู้เนี่ย เธอคงจะดีใจไม่น้อยนะ เพราะว่า เคยเห็นที่เธอให้สัมภาษณ์อยู่เหมือนกันค่ะ ว่าเธอนั้นอยากจะเป็นคนสวยประมาณแบบว่าเป็นนางงามอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องเป็นเองหรอกนะคะ ลูกสาว เพราะตอนนี้เธอก็โด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ตกนางงามนะคะ เข้าดอมมาได้อีกหนึ่งอีกด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ ที่ต้องบอกว่าเห็นครั้งแรกนี่ถึงกับตะลึงเลยนะคะ เอามือทาบอกค่ะว่าคุณพระนี่ Vogue เกาหลีถ่ายแบบนี้มาจริงๆหรือเปล่านะคะ รีบคลิกเข้าไปดูค่ะ โอ้ย แต่ก็นั่นแหละ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เป็นรูปของแฟน edit นะคะ แต่ว่า edit ได้เวอร์วังมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แหมอยากจะขอคนนี้นะไปทำงานแทนในเกาหลีแทนจะได้ไหมเนี่ย ก็สวยมะแอดเห็นว่าสวยดีนะคะ ก็เลยเอามาฝากนะคะ คิดเห็นยังไงก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ก็อันนี้เป็นโมเมนต์ดีๆค่ะของอแมนด้านะ ที่เขาชื่นชอบน้องลิซ่านะคะ แล้วก็นี่รูปภาพสวยๆค่ะ ที่มีแฟนๆ edit นะ อยากจะถ่ายกับ Vogue เกาหลีเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เป็นรูป edit ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ เจ้าของภาพมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า